สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเด้อ เช้านี้เราก็มาตัดหญ้าครับผม ตัดหญ้าให้ควายครับ ทุกมื้อนะครับเด้อช่วงนี้ตลาดนัดปิดครับบ่ได้ไปอัน ถ่ายคลิปเราเด้อครับเด้อ ตลาดนัดปิดครับผม อยู่บ้านครับผมอยู่บ้าน หาหญ้าให้ควายอย่างเดียวครับผม หญ้าก็งามดีครับผม นี่ครับผมนี่ด้านหลังนะครับ เป็นห่วง FC ด้วยครับเด้อทุกคน รักษาสุขภาพดีๆครับผม ช่างใดก็ ตลาดนัดเปิดเดี๋ยวบ่าวโจจะไปถ่ายคลิปให้ไหม ให้เบิ่งดีๆครับผมช่วงนี้ตลาด ปิดครับผม ไข้หวัดโควิด 2019ครับผมกำลังมาแหงเฮากะ เป็นห่วงกันรักษากันเด้อครับเด้อซื้อแมสมาใส่ หรือว่าหน้ากากนี่นะครับหน้ากากอนามัย ถ้าบ่มีแบบนี้ก็เอาไปหาแบบผ้าก็ได้ครับผม นี่นะครับผม เป็นห่วง FC ทุกคนนะครับเด้อคิดถึงทุกคนครับสวัสดีครับ นี่นะครับผม ที่บ้านบ่าวโจเด้อครับเด้อ หลายบ่ครับงามบ่ครับผม นี่ครับทั้งคู่หอยนะครับเด้อ ตัดไปควายครับ หญ้าหลายครับผมอ่อน งามดี เป็นห่วยครับผม ทางบ้าน FC มีหญ้าบ่ครับ ด้านข้างนะครับเด้อด้านข้างก็มีครับผม เมื่อวานนี่ตัดช่วงนั้นครับผมมื้อนี้เลยมาตัด นี่ครับผม งามดีครับผม นี่เลยครับตัดมาแล้วก็กินหญ้าครับผม หวังว่าช่วงนี้ก็บ่าวโจบ่ค่อยได้ มุ้ยหมองลามมุ้ยหมองเลี้ยงครับ ก็เลยต้องไปตัดมาให้กินนี่สิแหละครับผม นะครับเด้อบรรยากาศ แม่นี่ ท้องประมาณได้5 เดือนแล้วครับผม กินเก่งเลี้ยงง่าย อัตลักษณ์ควายไทยนี่บ่ต้องถามฮอด ตาแต้มแก้มจ้ำนี่ครับผม งามดี ไปตัดมาแล้วก็ต้องให้กิน เพราะว่าบ่มีหม่องลามครับผมเพราะว่าบ้านบ่าวโจเมืองในด้านหน้า มันไฮนาได้ครับได้เป็นไฮอ้อยเขาเจ้าแต่ว่าด้านหลังเป็นของวัดนั่นแหละครับ เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นจะล้อมกำแพง ครับหนุ่มน้อย หน้าทางดังคม มาทางนี้ครับผม ตัวนี้ก็คือเจ้าขันทอง ลูกแม่ขันเงินครับผม นี่ครับเรื่องแม่ของเขา ท้องตอนนี้ทับเก้าเจริญได้ ผ่าน3 รอบนี่นะครับผมผ่าน3 รอบแล้ว ก็ยังบ่ทันได้ดีใจเนาะครับเนาะถึงว่าผ่าน3 รอบก็เลย ต้องให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนค่อยจะได้ตรวจท้อง ครับผม กินเก่งครับกินง่ายเก่ง เลี้ยงง่ายครับ บ่ได้ไปล่ามทั้งใดหรอกเด้อครับเด้อ นี่ครับเสบียงครับผม ไปตัดมาแล้วก็ ใส่ถังไว้อย่างนี้แหละครับผม ถ้าบ่มีหยันหญ้าก็เฟียงครับผมเฟียง เบิดมือละ2 ก้อน กินเบิดมือครับผมให้กินเบิดมือ นะครับผม เห็นเขากินก็คือเป็นแซ่บนะครับเนาะ กินแล้วก็ซิด โอ้ยจักสิว่าจังใด จังใดก็รักษาสุขภาพดีด้วยครับเด้อ FC ครับทุกท่านครับผม โควิด 2019 มาแห้งครับผม ช่วงนี้ตลาดนัดก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปบ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใด อยู่แต่บ้านครับผม ก็ไปขายของ เป็นห่วงนะครับเด้อ FC ครับผมทุกท่านครับ สวัสดีครับผมครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่เด้อ สวัสดีครับผม